เฮ้ย ทำอะไรน่ะ
โดนจับได้อีกแล้ว
แหมมาทำเป็นปัดป้อง จริงๆก็สมยอม เอ๋ดูปัดป้อง ปัดป้อง
ปัดป้องตอนนี้ไม่ทันแล้วผม สมยอมไปเลย โอ้ย
นิ้วหายไปเลยหายไปแล้วนิ้วหายไปแล้ว
มาละ พอรักกันเข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเอาตรงไหนมาพ่อรักมึงเห็นไหมเนี่ยงับหมับหมับหมับอยู่เนี่ยนั่งงับเป็นฉลามเลย
อ้าวนี่
เนี่ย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 
แอะ นี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยงับเป็นฉลามเลยเนี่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 ยมึงเอาตรงไหนมาพ่อรัก
เมียน้อยตัวที่สองมาแล้วเนี่ย อ่ะ
พ่อรักเขางับกันนี้ จะเอาจริงใช่ไหม รู้ไหม คิงคองฆ่าไดแลโนซอรัสยังไง
ข้างไงวะ
หักปาก แล้วมึงรู้อะไรกับเขามั่งเนี่ยมึงเดินเข้ามาเนี่ย โอ้โหอยากจะมุดอยากจะมุดต้องมุนเป็นที่หนึ่ง
อยากเป็นเมียน้อยคนที่สองครับพ่อ
เอาเลยจัดการจัดการเลยครับ โอ้ยไม่ใช่ทำอย่างนั้น
ทุกวันนี้มันเหมือนไม่ใช่หมา
ไอตัวไหน
ทั้งสองตัว
แล้วมันเหมือนอะไร
โดยเฉพาะไอ้ตัวสีเทาเนี่ย มันเหมือนคนเข้าไปทุกที เอา โอ๊ยพ่ออย่าทำค่อย อย่าทำค่อย
ไอเนี่ยจับที่คว้างให้หงายได้แต่ไอ้นี่ไม่ยอมเลยเนี่ย เอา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 ตายคอหักตายแล้ว
บน บนเก่ง
เอาไปไปอื่นกันดีกว่าอื่นกันเถอะ ก็ขอฝาก ทำความสะอาดที่นอนด้วยนะครับ
อ้าว
ก็เดี๋ยวรอ
พาเมียน้อยไปเดินเล่นก่อน
ใช่น้อยเดี๋ยวเลย มาเป็นไร
ได้เดี๋ยวเมียหลวงทำให้เอง
เอามา